ในตอนที่ผ่านๆมานะคะเราพูดถึงคนที่เกิดในแต่ละวันกันมาก็หลายตอนแล้วนะคะ คราวนี้เรามาพูดถึงอุปนิสัยใจคอของคนที่เกิดในปีนักษัตริย์แต่ละปีนักษัตริย์กันบ้าง ปีนักษัตริย์จะมีทั้งหมดอยู่ 12 ปีนักษัตริย์เนาะเราไปคุยกันที่คนเกิดปีนักษัตริย์แรกกันก่อน นั่นก็คือคนเกิดปีชวดนะคะ สัญลักษณ์ของปีชวดก็คือหนูนะคะ เจ้าหนูตัวนี้รักอิสระ หนูไม่ชอบอยู่ในกรอบกติกาของใคร หนูไม่ชอบขอความช่วยเหลือจากใคร ลองสังเกตดูสิฮะ คนเกิดปีหนูเนี่ยนะจะไปขอให้คนนั้นคนนี้ช่วยเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นักหรอกค่ะเขาจะหาวิธีจัดการปัญหาต่างๆด้วยตัวเองเสมอนะคะ แล้วก็เป็นคนฉลาด เป็นคนปรับตัวเก่งนะคะเป็นคนชอบเข้าสังคม ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลาเลยนะคะ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาหาเขาเนี่ยเขาพร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา ซึ่งการเรียนรู้ของเขาเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่าเรียนปุ๊บแล้วจะรู้เรื่องเลยนะ ปีหนูเนี่ยบทจะทำอะไรเนี่ยเขาก็จะทุ่มเท แล้วก็จะจริงจังแล้วก็จะใส่ใจจากเรื่องนั้นๆเนี่ยมากเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะมองว่ามันจะต้องขนาดนั้นเลยเหรอแต่นั่นแหละค่ะคือนิสัยของคนที่เกิดปีชวดนะบทเขาจะจริงจังทำอะไรเนี่ยเขาจะทุ่มเทและก็จะจริงจังมากถึงมากที่สุด จนบางครั้งเนี่ยทำให้คนรอบข้างเนี่ยเบื่อกันเป็นแถวๆเลยนะคะ คนเกิดปีชวดเนี่ยจะเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องความรัก นะคะจนบางครั้งและก็บ่อยครั้งเขาบอกว่าความรักมักทำให้คนเกิดปีชวดเนี่ยตาบอด เวลาบทจะรักใครนี่โอ้โหทุ่มเท รักจริงรักจังเอาเป็นเอาตาย ใครมาพูดอะไรก็ไม่ค่อยเชื่อนะเพราะฉะนั้นคนเกิดปีชวดเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักบ้างนะฮะไม่ได้หมายความว่าความรักคุณไม่ดีนะไม่ใช่นะ แต่บางครั้งเนี่ยคุณต้องฟังคนรอบข้างบ้าง แล้วก็เอากลับมาพิจารณานะคะ คนเกิดปีชวดเนี่ยน่าเห็นใจนะเพราะว่า ความรักเนี่ยมักจะทำให้เขาตาบอดยังไม่พอนะเขามักจะเป็นคนที่อาภัพเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวนะคะเช่นชีวิตครอบครัวไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่นักหรือตัวเองนะคะอาจจะต้อง ไม่ได้อยู่กับคนในครอบครัวนะเช่นครอบครัวอยู่จังหวัดหนึ่งแต่ตัวเองต้องย้ายมาอยู่อีกจังหวัดหนึ่งประมาณอย่างนั้นน่ะเขาบอกว่าเป็นคนที่อาภัพครอบครัว คนเกิดปีชวดเป็นคนหากินเก่ง จริงๆเป็นคนหากินเก่งนะเพราะฉะนั้นคนเกิดปีชวดเนี่ยไปอยู่ที่ไหนไม่ต้องกลัวค่ะ แม้ว่าเราจะเป็นคนที่สู้คนเดียว ครอบครัวอยู่อีกที่หนึ่งนะเราเป็นคนสู้คนเดียวก็ตามนะไม่ต้องกลัวค่ะปีชวดเนี่ยเป็นคนเก่งนะคะงานเหนื่อยงานหนักงานเบางานยากงานสบายขนาดไหนเขาทำได้หมดเลยนะนี่คือความพิเศษของคนที่เกิดปีชวดนะคะ คนเกิดปีชวดเป็นคนที่ชอบเก็บสะสมนะคะเก็บเล็กผสมน้อยไอ้นั่นก็เก็บไอ้นี่ก็เก็บแล้วบอกให้ทิ้งก็ไม่ทิ้งก็บอกว่าไอ้นั่นก็มีประวัติศาสตร์ไอ้นี่ก็มีเรื่องราวไอ้นี่ก็มีความทรงจำกลายเป็นว่าในห้องของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยข้าวของอะไรเต็มไปหมดเลยนะเป็นคนที่ชอบสะสมเนาะเป็นคนที่ชอบสะสมนะคะแล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์นะปีชวดนี่ซื่อสัตย์นะธุรกิจที่เหมาะกับคนเกิดปีชวดเนี่ยนะคะด้วยความที่ว่าเป็นคนละอิสระเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่ในกรอบของใคร เป็นคนที่ไม่ชอบง้อใครพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นเวลาคนเกิดปีชวดเนี่ยไปทำงานและต้องเป็นลูกน้องใครเนี่ยมันอาจจะไปได้ไม่ราบรื่นเท่าไหร่นักนะอุปสรรคปัญหามันจะค่อนข้างเยอะหน่อยเว้นแต่ว่าคุณต้องรู้จักปรับเปลี่ยนอันนั้นก็โอเคไปแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าคนเกิดปีชวดโดยพื้นฐานนิสัยอย่างที่บอกและอิสระไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบและไม่ชอบง้อใครเพราะฉะนั้นธุรกิจที่เหมาะกับคนเกิดปีชวดที่สุดแล้วนั่นก็คือธุรกิจที่เป็นส่วนตัวเป็นธุรกิจของตัวเองเป็นนายตัวเองพูดง่ายๆนะคะถ้าจะไปเป็นลูกน้องคนอื่นเนี่ยสักพักหนึ่งก็จะชอบมีปัญหานะคะคนเกิดปีชวดนั้นจะมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของช่องท้องค่ะ มักจะมีอาการปวดท้องท้องอืดนะคะแน่นท้องโรคกระเพาะกินข้าวไม่ค่อยตรงเวลาเนี่ยคนเกิดปีชวดต้องระมัดระวังแล้วก็อาการท้องอืดเนี่ยจะมีตลอดเวลาเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนเกิดปีชวดต้องระวังตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ สิ่งที่คนเกิดปีชวดจะต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งนะคะนั่นก็คือเรื่องของการใช้จ่ายนะคะด้วยความที่ว่าคนเกิดปีชวดเนี่ยเป็นคนไม่ชอบอยู่นิ่งนะชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะชอบเสาะแสวงหาสิ่งใหม่ๆมันก็เลยทำให้คนเกิดปีชวดเนี่ยเก็บเงินไม่ค่อยอยู่อ่ะมันจะมีรายจ่ายจ่ายเล็กจ่ายน้อยจ่ายยิบจ่ายยับเนี่ยโอ้จะมีตลอดเวลาเลย <laughs> คนเกิดปีชวดเนี่ยเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นักนะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือนิสัยของคนที่เกิดปีชวดนะปีนักกษัตริย์ชวดซึ่งถือว่าเป็นนักกษัตริย์แรกใน12นักกษัตริย์นะคะเราจะพยายามนำเรื่องราวของปีนักกษัตริย์อื่นๆนะคะมานำเสนอในตอนต่อๆไปและแต่ละท่านก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าเราเป็นคนเกิดปีนักกษัตริย์นี้นิสัยเราเป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือลูกเรานะคะคนในครอบครัวเราเป็นคนเกิดปีนักกษัตริย์นี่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 เขาเป็นคนแบบนี้หรือเปล่านะคะเวลาฟังหมออ้อยพูดแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งบอกว่าหนูเกิดปีชวดหนูไม่เห็นเป็นอย่างที่หมออ้อยบอกเลยมันแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะการที่เราจะดูว่าคนคนนี้เป็นคนยังไงอย่างที่บอกปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในนะคะมันก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือนิสัยพื้นฐานของแต่ละคนนะคะแล้วเราก็ต้องดูด้วยว่าเกิดแม้ว่าจะเป็นคนเกิดปีชวดปีชวดวันจันทร์ปีชวดวันอังคารปีชวดวันพุธมันก็ไม่เหมือนกันนะคะมันจะมีวันเดือนและปีประกอบกันถึงจะสรุปได้ว่าคนคนนี้เป็นคนแบบไหนนะเพราะฉะนั้นเราก็ฟังไว้เป็นแนวทางพื้นฐานไปก็แล้วกันเนาะส่วนถ้าเราอยากจะรู้ว่าคนเกิดปีนี้วันนี้เดือนนี้เป็นยังไงเนี่ยตั้งดวงนะคะจะได้คำตอบที่ดีที่สุดค่ะ